สรุปชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่บานหน้านะครับบานนี้ฝืดนะครับ มันจะมีเสียงแล้วก็ฝืดนะฮะ เก็บพวก มุมผนังนะครับผม นะฮะรอยต่อวงกบนะมุมผนังผนังเปื้อนเลอะนะฮะ ความสะอาดเฟรมนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะฮะ ฝ้าเฟอร์ พื้นนี่ก็เดี๋ยว ยาแนวความสะอาดนะครับ defect น้อยครับ คุณภาพถือว่าโอเคนะฮะอันนี้เก็บพวก ไม่เสมอเฟรม นะฮะเฟอร่าฟอร่านะครับฟอร่าติวานนท์นะครับผม เตรียมไว้ให้หมดแล้วฮะสำหรับต่อเติม ระบบสุขาภิบาลนะครับน้ำเข้าน้ำออกโอเคนะฮะ ระบบสุขาภิบาลน้ำเข้าน้ำออกโอเคนะฮะถังแซดไม่รั่วไม่แตกนะครับผม ระดับน้ำโอเคก็จะเหลือพวกรอยต่อมุมผนังทั่วไปนะครับ defect ทั่วไป ด้านหน้าบ้านนะครับ เรื่องระบบสุขาภิบาลน้ำออกนะฮะถือว่าโอเคนะฮะเรียบร้อยดี โอเค เก็บความสะอาดงานปูน นะฮะ ด้านหน้าบ้านก็ เรียบร้อยใช้ได้ฮะ คุณภาพใช้ได้นะครับขอชมเชยนะครับที่นี่หลังนี้นะครับ สรุปผลตรวจนะครับชั้น ตั้งแต่บันไดขึ้นไปนะฮะก็จะมีมุมผนังเลื้อยนะครับแล้วเก็บรายละเอียดความสะอาดใต้บันได ไอ้พวกรอยต่อ นะฮะ จะมีน้ำรั่วเฟรมนะครับผม นี่นะครับ โอเคบันไดเนี้ยเก็บทุกขั้นนะครับ เก็บความเรียบร้อยนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะฮะอันนี้อยู่ใต้หลังคานะฮะผมเอาลงมาให้นะฮะ ใส่คนไปลืมไว้นะครับ ห้องนอน ด้านหลังบ้านนะครับชั้นสองก็จะมีเก็บพวกรอบเฟรมนะเฟรมมีปิดล็อกไม่สะดวกฝืดนะฮะ อันนี้เดี๋ยว ดูอีกทีแก้ไขนะครับ พื้นนะครับ ถือว่าคุณภาพดีนะฮะ ดูแล้วแบบไร้รอยต่อนะฮะต้องต้องขอชมเชยนะครับโครงการนี้ defect น้อยน้อยมากๆเลยฮะปิดล็อกสะดวกนะครับ มาถึงห้องนอนด้านหน้าบ้านนะครับ เก็บพวกความสะอาดเปื้อนเลอะนะฮะไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะห้องนี้มีสีผนังด่างงานสีงานอะไรก็ส่วนใหญ่จะเป็นงาน minor นะฮะ นะครับ จะมีกระเบื้องพื้นตัวนี้ที่ร่อน มันร่อนที่ระดับท็อปปิ้งนะฮะก็ต้องต้องรื้อปูใหม่นะฮะ ครับแสงสว่าง โอเคติดหมดทุกดวงนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟพวกนี้เรา test ให้หมดแล้วนะครับระบบไฟฟ้าระบบไฟฟ้าไม่มีอะไร นะครับก็เรียบร้อยดี เดี๋ยวจะต้องมาตรวจเช็คอีกทีเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าสำรองครับก็คือยังไม่ได้ต่อสายจริงเข้ามาก็คือยังจากการไฟฟ้านะฮะ อันนี้บานเบียดนะครับห้องน้ำ นะครับ ชักโครกนี่มัน ต้องตั้งลูกลอยใหม่นะฮะมัน น้ำมาไหลตลอดมีกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะฮะ เทสน้ำแล้วน้ำไม่ขังนะครับ slope ดีนะฮะ สักครู่ อันนี้พวกนี้ test น้ำหมดนะฮะก็จะมีเรื่อง ฝ้าเป็นรอยอะไรเฉยๆฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะผม on เบเกอร์ อ่าจะได้ test น้ำให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ น้ำกำลังปั๊มขึ้นมาอยู่นะฮะอันนี้ปั๊มเป็นปั๊มสำรองนะฮะถ้าเกิดเป็นปั๊มจริงก็น่าจะไหลแรงมากกว่านี้นะฮะ ห้องน้ำจะมีเรื่องของเอ่อเศษที่ปูนในรูฟอร์เดนนะฮะ ที่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ อาจจะ เศษพวกเศษขี้ปูนนะฮะที่กองอยู่ด้านใต้นะฮะ นะฮะ เวลาใช้ใช้งานไปเดี๋ยวมันจะตันนะฮะ โอเคชั้นสองนะฮะเดี๋ยวลองไปดูชั้นหนึ่ง